ถ้าปลามันเข้าอย่างนี้นะไปตกบ่อไหนวันเหมานะรวย อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้ แท็กเล่นก่อนนะครับ มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ ไซส์นี้เลยนะฮะ ไซส์รับแขกเหมือนเดิม
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop.
ครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้าติง ตลิ่งลั่นนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ วันอาทิตย์นะฮะ ก็ วันวันหยุดน้าติงนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปที่บ่อ เค สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่วันนี้นะฮะ เราจะมาตามล่าหาปลายาวนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับการตกปลา หาปลาที่มีขนาดยาวนะครับ ใครได้ขนาดยาวก็ มีรางวัลให้นะครับ ก็ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับ ก็ ใครว่างก็มานะครับ หมดเขต สิบหก มีนานี้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ อุปกรณ์ก็นะฮะ จัดมาพร้อมแล้วนะครับ เป็น คันไพโอเนียนะครับผม เอ่อ Ultimate Jig นะครับ แล้วก็รอกนะครับ เป็นโอกุม่านะ เป็นโอกุม่า อาซูเลส ใช่ไหมวะ <laughs> อ่าใช่ครับ รอกโอกุม่าอาซูเลสเบอร์ แปดพัน นะครับ สายก็เป็น ห้าสิบ ปอนด์นะครับ เป็นสาย เอ็น นะ วันนี้ใช้สาย เอ็น นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะตก ด้วย นี่ฮะ ลำครับผมนะฮะ ลองตีลำดูนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่นี่ก็เขาก็ตีขนมปังนะฮะ เป็นขนมปังบ่อ เป็นขอบ เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราอยากได้ปลาใหญ่นะ ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับ ว่า วันนี้จะมีผลงานให้ ท่านผู้ชมดูหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงวันนี้ผมทำสองอย่างเลยนะ ก็มีตกสปิ๋วด้วย <laughs> ระหว่างรอปลาบึก ระหว่างรอปลาบึกปลาใหญ่นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองตีไม้แรกดูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ตีอะไรเลย เมื่อกี้ปลาตัวแรกมาแล้วนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกล้องมันไม่มันไม่อัดก็ไม่รู้ มันอัดข้ามอ่ะ ตลกทิ้งปิงเลย แต่เมื่อกี้ปลาตัวแรกมาแล้วครับ ไม่แห้วแล้ว ครับผมก็ เกิดเรื่อง ตลกเกิดขึ้นกับผมอีกแล้วนะครับ กล้องไม่อัดนะฮะ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ ได้ปลาแล้วนะครับ สามตัวแล้วนะครับ กล้องไม่อัดทั้งสามตัวเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู <laughs> นี่ฮะ ปลานี่เราได้แล้วนะฮะ นะฮะ สามตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ ปรากฏว่า กล้องไม่อัดนะฮะ โอ้โห เซ็งมากๆ เซ็งเป็ดสามตัวแรก ใส่ไซส์ด้วย ตัวโลได้อะ คือมันเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือครับ อือหือ ตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้ ได้แก้คันมืออยู่ ปล่อยก่อนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องทีว่ามันดับหรือเปล่า สามตัวสี่ตัวแล้วกล้องดับหมดไม่ไหว โอเคยังถ่ายอยู่ ถ้าปลามันเข้าอย่างนี้นะไปตกบ่อไหนวันเหมานะรวย ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ น่าจะปลาใหม่ ฮะ โอ้ใหญ่อยู่นะ เอาเล่นไป เกือบโลได้เนี่ย โอ้โห เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย เต็มสวิงอ่ะ นี่ครับ ไซโล เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน มาครับ ยังโดนอยู่มั้ง เดี๋ยวนะ อ่า มาแล้วฮะตัวนี้ ได้มีแต่คงไม่ได้สั้นหรอนะ เฮ้ยหนึ่งสองสามเปล่า
เก้าห้าเก้าห้าครับ
ฮะ เก้าสิบกว่าอันนี้ไม่ถ่ายนะพี่นก โอเคครับปล่อยได้เลย โอเคนะครับตอนนี้กล้องผมนะครับ memory เหลือถ่ายได้ทีละหกนาที ตลกมาก แต่โอเควันนี้ปลากินค่อนข้างดีปลานิลนะ ปลาบึกเหมือนเดิม พี่นกได้แล้วรอดแห้วแล้วนะครับพี่นก โอ้มาไกลด้วย พี่นกบางพีครับผมนะสายตรงหลวงปู่โต๊ะนะครับ ใครมีหลวงปู่โต๊ะนะฮะ ไปได้เลยนะครับ พี่นกบางพีนะครับ รับรองได้ว่าซื้อดีไม่ผิดหวังครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้ แท็กเล่นก่อนนะครับมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ ไซส์นี้เลยนะฮะไซส์รับแขกเหมือนเดิม โอเค จริงๆแล้วเนี่ยแท็กนี่ได้ประมาณสี่ตัวห้าตัวแล้ว เพิ่งได้เพิ่งได้ถ่ายสองสองช็อตเองนะครับพอดีมีปัญหาเรื่องกล้องหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวให้แท็กโชว์ปลาหน่อยแล้วเดี๋ยวจะตัดไปถ่ายต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่ามันถ่ายได้ทีละช็อตละหกนาทีเองนะฮะ น้ำไม่ค่อยดี อ่า สวยงามครับโอเค
แปดขีดกว่า
แปดขีดกว่าเอาเก็บไว้ก่อนตัวนี้
โอเคครับ
โอเคครับ ไปแล้วพี่นกไปอีกแล้ว อืม
โอ้
เอาละ แม่ สายตัวครับสายใกล้ๆสายใกล้ๆตัวหนึ่งครับ สายสั้นตัวหนึ่งนะจ๊ะ กลางแล้ว ดู action นะครับผม เข้าแล้วเข้าแล้ว สวิงหน่อย กลับขวาแล้วโดนป่ะไม่โดนรอดมาเลยพี่
ให้มันวิ่งไป
เออ
โอ้ โอ้โห
ไม่โดนนะ โดนนะ
ไปเลยหมดแล้วฝูง <laughs> เรียกใหม่
ไม่โดน เป็นห่วงแต่พยกเนี่ยมาไกลไง สุดท้ายได้อยู่คนเดียว มาแล้วครับมาแล้ว เอ้ยกระโดดขึ้นน้ำเลยครับ ยอมไหม โอ้โหได้ไซส์ครับตัวนี้
ร้อยนิดนิด
สามสิบ สามสิบถึงไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ
อืมลุ้นร้อยยี่สิบสามเลยล่ะ
ใช่ ตัวนี้มีลุ้นหนึ่งสองสามนะครับ
อืมไม่ถึงว่ะประมาณร้อยสิบกว่า
แต่มันไม่ค่อยยาวอ่ะดีนะ
มันอ้วนแต่ไม่ยาว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยร้อยเท่าไหร่ ร้อยสิบหกนะครับผมโอเค ถ่ายรูปไหมพี่นก
ไม่เอา
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะ
โดนแล้วครับช่วงเย็น
ตัวสุดท้ายของวัน เอาจนได้ action คันหน่อยสิ รอบสองแล้วเนี่ย มีโอกาสก็เก็บ โอ้ยตูดคันแทง คนไปเลย อืมคันดีว่ะ ปาสั้นปาสั้น โอ้ยรอบไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้ตอนมันลากนึกว่าสวายน้อย แหมต้องตีถึงอยู่นะ <laughs> ไปแล้วครับ
เกะกะ
ตีได้ ช้าว่ะ คนรอตีอยู่เนี่ย
วันนี้ที่หน่อยวันนี้ที่หน่อย วันนี้ที่หน่อยที่ทำช้าจริงเลยครับจริงเนี่ย
ตัว สี่ห้าโลโอ้โหช้าจัง
สองโลกว่าเองพี่ตัวเนี้ย
เอาเหรอ
โอ้โหตายแล้วสองโลกว่า
โอ้ยขึ้นมาแปดขีดเงี้ย
ช้าเลย
ผมกลับบ้านเลยนะถ้าแปดขีดอะ
อย่าให้อายเขา
ตีถึงไอ้ตรงนั้นมัน โอ้ย
สิบนิดๆ
อ่ะ
เฮ้ยสิบสี่สิบห้าเกือบยี่สิบอ่ะ
ว้าว
โอ้ยระวังครับ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มีโอกาสเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอเคครับวันนี้ สนุกสนานกันนะครับก็ได้ทั้งปลาบึกปลานิลนะครับก็เดี๋ยว วันนี้เราเจอปัญหาหนึ่งคือฝนตกนะครับกลับบ้านกันไม่ได้นะครับผมติดฝนกันดูเลยครับโอ้โห มีรี่เบาลงบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้นะครับวันนี้ก็มีปลาบึกด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้เอากลับนะแต่เดี๋ยวจะให้ดูผลงานปลานิลเรานะครับว่าเราได้กี่ตัวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ ผลงานวันนี้ ปลานิลไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับ ทับทิมนี่ตัวน่าจะมีเกือบสองโลครับ แต่ก็แจกไปบ้างแล้วนะครับ ก็แจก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  คนที่เขาไม่ได้ปลากันบ้างแล้วนะ ก็ ยังไงก็ วันนี้คงจะเท่านี้นะครับก็เดี๋ยว ก็ฝาก ติดตามน้าติงด้วยนะครับนะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับของช่องน้าติง ตลิ่งลั่นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะขอลาไปด้วยบรรยากาศฝนตกแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ